สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาชมสวนดอกคุณนายตื่นสายร้อยสีที่บ้านเราค่ะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่เห็นอยู่ในภาพตรงหน้านี้คือคุณนายตื่นสายค่ะนะคะ ปลูกกลางแจ้งแดดจัดๆแบบนี้เลยนะคะ ที่บ้านเราเนี่ยปลูกเอาไว้สำหรับตัดขายกิ่งพันธุ์ค่ะนะคะ ตัดขายกิ่งพันธุ์ส่งไปได้ทั่วไทย เมื่อลูกค้ารับแล้วสามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ เพียงเตรียมพื้นที่ที่มีกลางแจ้งนะคะ แดดจัดๆแบบนี้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้าค่ะ แดดจัดๆเลยสวยๆเลยนะคะ คุณนายตื่นสายเนี่ยอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกดอกบ้าแดดนะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้ายิ่งแดดจะยิ่งสวยสวยแบบบ้าบอไปเลยค่ะนะคะ คุณนายตื่นสายที่บ้านเราเนี่ยโดยมากนะคะเป็นสายพันธุ์นำเข้านะคะ ที่นำเข้ามาเองด้วยแล้วก็แลกกันซื้อกับคนไทยนะคะ ที่ สะสมคุณนายตื่นสายสีสวยๆเหมือนกัน แต่จะบอกความลับให้อย่างหนึ่งค่ะ คุณนายตื่นสายถ้าสมมุติว่าต้องการสีหลากหลายมีจำนวนสีมากที่สุดก็คือต้องบ้านเรานะคะ บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ มีคุณนายตื่นสายเป็นร้อยสีค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจปลูกดอกไม้ร้อยสีแบบที่เรามีนะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ส่งไปได้ทั่วไทยเลย คุณนายตื่นสายร้อยสีนะคะ เราขายแบบคละสี เราจะตัดให้สีละสามกิ่งค่ะ สามกิ่ง สีละสีละสามกิ่งรวมกันไปไม่แยกสีนะคะ ร้อยสีก็สามร้อยกิ่งค่ะ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยต้องการให้เราแยกสีนะคะ เรามัดแยกสีให้สีละสิบกิ่งค่ะ ร้อยสีก็พันกิ่งนะคะ ราคาก็ สองพันสามร้อย บาทรวมค่าส่ง เพื่อนๆ